นี่ค่ะ
ชุดไปเที่ยวไหนครับ
ไปเจ้าหลังกาแฟ
โอ้ร้านไหนครับเอากินน้ำดูสิ รีวิวน้ำสิ เป็นไงมั่ง เป็นไงมั่งน้ำ อร่อยหรือไม่อร่อยพูด
อร่อย
อร่อย ไหนลองเดินไปทางนู้นดูสิ ดีใจไหมจ๊ะ ชุนมีสนามกอล์ฟด้วยนะที่เนี่ยรู้ไหม นู่นไงเห็นไหม ว้าว เอาหมวกไปฝั่งโน้นสิมาถ่ายไม่ได้เลย เราถ่ายแล้วเราจะได้ไปเปิดดูที่ทีวีบ้านเรา อุ้ยไกลจัง ทำไมกินเยอะจังอะ ไว้ให้มามากินบ้างสิ อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำแตงโม
น้ำแตงโม
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่สตรอเบอรี่เหรอ
ใช่
หมวกชุนมียีราฟด้วยอะ
ไหน
ในหมวก
นี่ใช่ไหม
ใช่ ไหนเดินไปดูตรงสนามกอล์ฟสิ ไปเร็ว ไปไหนไปทางนู้น หันมาหันหน้ามา ระวังล้ม ไม่ต้องลงไปนะ อ่ะกลับมา กลับมาหามามะ ว้าวบ๊ายบายก่อนถึงเวลาแล้ว จุ๊บจุ๊บด้วย
ต้องกลับร้อนอ่ะ